สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ 14 มกราคมปี 2567 นะครับผมก็มีข้อมูลจากทางด้านของฐานเศรษฐกิจ อัปเดตข้อมูลที่น่าสนใจนะครับเกี่ยวกับโครงการแจกเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะครับ ซอปิดฉากกู้ 5 แสนล้าน ลดงบแจกเงินดิจิตอลครับเหลือ 3 แสนล้านบาทนะครับนะฮะมาดูกันว่า เป็นอย่างไรนะครับรัฐบาลครับจ่อยุติออกพรบกู้เงิน 5 แสนล้านบาท หันใช้เงินงบปี 68 พร้อมลดเหลือ 3 แสนล้านบาท หลังหนังสือตอบกลับกฤษฎีการะบุชัดครับหากตอบเงื่อนไขทั้งหมดได้ จึงสามารถออกเป็นพรบได้แต่ถ้าไม่ดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมาย ก็ไม่สามารถดำเนินการได้นะครับหนังสือตอบกลับคณะกรรมการกฤษฎีกาคณะที่ 12 ครับได้ตอบกับกระทรวงการคลังถึงกรณีการออกพระราชบัญญัติวงเล็บพรบเพื่อกู้เงิน วงเงินเกิน 5 แสนล้านบาทได้หรือไม่กลายเป็นตัวล็อกสำคัญที่จะทำให้รัฐบาลนะครับโดยกระทรวงการคลังไม่สามารถเดินหน้าออกพรบกู้เงิน 5 แสนล้านบาทได้อีกต่อไป ทั้งนี้ครับประเด็นสำคัญในหนังสือตอบความเห็นของกฤษฎีกาที่เป็นหัวใจในเรื่องนี้ อยู่ตรงวรรคสุดท้ายของหนังสือก็คือ ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขของพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐพ.ศ. 2561 เช่น ต้องจำเป็นเร่งด่วนเพื่อแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่อง แก้ไขวิกฤตของประเทศหรือต้องเป็นไปตามมาตรา 53 มาตรา 57 มาตรา 6 มาตรา 7 และมาตรา 9 ของพรบวินัยการเงินการคลังครับหากสามารถตอบเงื่อนไขทั้งหมดได้ก็สามารถออกเป็นพรบได้ แต่ถ้าไม่สามารถดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมายก็ไม่สามารถดำเนินการได้เช่นกันนะครับ ส่วนการตีความว่าวิกฤตหรือไม่วิกฤต ต่อเนื่องและจำเป็นเร่งด่วนหรือไม่ เป็นเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่มีตัวเลขเศรษฐกิจอาทิ ธนาคารแห่งประเทศไทยสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์และสำนักงบประมาณครับดังนั้นด้วยความเห็นดังกล่าวทำให้รัฐบาลไม่สามารถไปต่อได้ จึงจะมีการเรียกประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาทที่มีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีประธานกรรมการ โดยนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ นายปราณปีพหิธนานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและนายประเสริฐจันทร์รวงทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นรองประธานกรรมการขณะที่กรรมการและเลขานุการร่วมคือปลัดกระทรวงการคลังและปลัดกระทรวงพาณิชย์ครับทั้งนี้ก็เพื่อยืดเวลานะครับที่จะรอผลสรุปของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติชุดคณะกรรมการเพื่อศึกษา และดำเนินการรับฟังความเห็นเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาล กรณีเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตซึ่งมีรายชื่อคณะกรรมการ 31 คนโดยมีนางสาวสุภาปิยจิตติ เป็นประธานกรรมการและนางสุวนา สุวรรณจุทะเป็นรองประธานกรรมการนะครับโดยนางสาวสุภาต้องเร่งสรุปภายใน 1-2 วันนี้ เนื่องจากพ้นจากตำแหน่งนะครับจากที่ครบวาระ 9 ปีนะครับไปเมื่อวันที่ 8 กันยายนปี 2566 ครับรัฐบาลรู้นะครับตั้งแต่เห็นหนังสือตอบกลับจากคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วนะครับว่าต่อยากแต่ต้องทอดเวลาไว้เพื่อให้นายกรัฐมนตรีได้หายใจและเกิดความชอบธรรมที่จะยุติ การกู้เงินและมีที่พิงหลังนะครับ อย่างผลสรุปของคณะกรรมการปปช.ที่จะเป็นทั้งตัวสแตมป์และที่พิงอย่างดีเพราะหากนะครับยังยืนยันจะเดินหน้าออกพรบกู้เงิน 5 แสนล้านบาทก็ยังมีด่านปปช.และศาลรัฐธรรมนูญอีกที่รัฐบาลต้องเผชิญนะแหล่งข่าวระบุนะครับอย่างไรก็ตามครับรัฐบาลยังยืนยันที่จะเดินหน้าโครงการเงินดิจิตอล 10,000 บาทต่อไปซึ่งเมื่อได้รับรายงานจากคณะอนุตามที่มอบหมายแล้วนะครับบอร์ดชุดใหญ่ ก็จะมีมติยกเลิกการออกพรบกู้เงิน 5 แสนล้านบาทนะครับแต่จะใช้วิธีการบริหารงบประมาณแทนโดยจะมีวิธีนะครับตั้งงบประมาณในปีงบประมาณ 2568 แทนซึ่งจะมีการจัดทำในเดือนพฤษภาคมปี 67 และจะลดวงเงินเหลือไม่เกิน 3 แสนล้านบาทครับสำหรับมาตรา 6 บัญญัติว่ารัฐต้องดำเนินนโยบายการคลัง การจัดทำงบประมาณการจัดหารายได้การใช้จ่ายการบริหารการเงินการคลังและการก่อหนี้ ยังมีประสิทธิภาพโปร่งใสและตรวจสอบได้ทั้งนี้ตามหลักรักษาเสถียรและพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนและหลักความเป็นธรรมในสังคมและต้องรักษาวินัยการเงินการคลังตามบัญญัติในพระราชบัญญัตินี้และตามกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องอย่างเคร่งครัดนะครับขณะที่มาตรา 7 บัญญัติว่าการกู้เงินการลงทุน การตรากฎหมายการออกกฎหมาย หรือการดำเนินการใดๆของรัฐที่มีผลผูกพันทรัพย์สิน หรือก่อให้เกิดภาวะการเงินการคลังแก่รัฐต้องพิจารณาความคุ้มค่าต้นทุนและผลประโยชน์เสถียรภาพและความมั่นคงทางเศรษฐกิจและสังคมตลอดจนความยั่งยืนทางการคลังของรัฐด้วยส่วนมาตรา 9 บัญญัติว่าคณะรัฐมนตรีต้องรักษาวินัยในกิจการที่เกี่ยวกับเงินแผ่นดินตามพระราชบัญญัตินี้อย่างเคร่งครัด ในการพิจารณาเรื่องที่เกี่ยวข้องกับนโยบายการคลังการจัดทำงบประมาณการจัดหารายได้การใช้จ่ายการบริหารการเงินการคลังและการก่อหนี้ คณะรัฐมนตรีต้องพิจารณาประโยชน์ที่รัฐหรือประชาชนที่จะได้รับความคุ้มค่า และภาระการเงินการคลังที่เกิดขึ้นให้แก่รัฐนะครับ รวมถึงความเสี่ยงความเสียหายที่อาจเกิดแก่การเงินการคลังของรัฐอย่างรอบคอบคณะรัฐมนตรีต้องไม่มีบริหารราชการแผ่นดินโดยมุ่งสร้างความนิยมทางการเมืองที่อาจก่อให้เกิดความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศและประชาชนในระยะยาวครับมาตรา 53 ระบุว่าการกู้เงินของรัฐบาลนอกเหนือจากที่บัญญัติไว้ในกฎหมายว่าด้วยการบริหารหนี้สาธารณะให้กระทรวงการคลังกระทำได้ ก็แต่โดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายที่ตราขึ้นเป็นเฉพาะและเฉพาะกรณีที่มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการโดยเร่งด่วนและอย่างต่อเนื่องเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศ โดยไม่อาจตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทันนะครับ กฎหมายที่ตราขึ้นมาตามวรรคหนึ่งต้องระบุวัตถุประสงค์ของการกู้เงิน ระยะเวลาในการกู้เงินแผนงานหรือโครงการที่ใช้จ่ายเงินกู้วงเงินที่อนุญาตให้ใช้จ่ายเงินกู้ และหน่วยงานของรัฐซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในการดำเนินแผนงานหรือโครงการที่ใช้จ่ายเงินกู้นั้นนะครับ เงินที่ได้รับจากการกู้เงินตามวรรคหนึ่ง ให้กระทรวงการคลังเก็บรักษาไว้เพื่อให้หน่วยงานของรัฐเบิกไปใช้จ่ายตามแผนงาน หรือโครงการตามที่กฎหมายกำหนดไว้โดยไม่ต้องนำส่งคลังเว้นแต่จะมีกฎหมายบัญญัติไว้เป็นอย่างอื่นนะครับส่วนมาตรา 57 เนี่ยนะครับก็บัญญัติว่าการกู้เงินตามมาตรา 53 และมาตรา 56 จะกระทำได้แต่เฉพาะเพื่อใช้จ่ายตามแผนงานหรือโครงการที่มีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจหรือสังคม และเมื่อหน่วยงานของรัฐซึ่งเป็นเจ้าของแผนงานหรือโครงการมีความพร้อมที่จะดำเนินการตามแผนงานหรือโครงการมีความพร้อมที่จะดำเนินการตามแผนงานหรือโครงการที่จะใช้จ่ายเงินกู้นั้นแล้วนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลที่น่าสนใจบทสรุปสำคัญนำมาอัปเดตกันในโครงการนี้นะครับหลายท่านก็ให้ความสนใจแล้วก็ติดตามกันขอบคุณข้อมูลจากทางด้านของฐานเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ก็จะเป็นในเรื่องของหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจปีที่ 43 ฉบับ 3957 วันที่ 14 ถึง 17 มกราคมปี 2567 นะครับผมก็เป็นรายละเอียดแจกแจง แบ่งปันความคืบหน้านะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมนะครับผมถ้าหลายท่านติดตามแล้วก็รับฟังข้อมูลในคลิปนี้นะครับก็เห็นทิศทางซึ่งก็มีแนวโน้มในภาพต่อไปนะครับในเรื่องของการยุติ การออกพรบกู้เงิน5แสนล้านบาทนะครับผมก็เดี๋ยวว่ากันในเรื่องของสเต็ปหรือขั้นตอนต่อไปเนาะว่าทางด้านของรัฐบาลเนี่ยจะหันไปใช้งบปี 68 เพื่อนะครับดำเนินการต่อในโครงการดังกล่าวนี้หรือไม่อย่างไรก็เดี๋ยวมาติดตามกันอย่างใกล้ชิดและแน่นอนนะครับนี่คือความคืบหน้าล่าสุดของโครงการนี้อัปเดตกันภาพประมาณนี้ให้กับทุกท่านได้เห็นวาระสำคัญมาตราเอกสารต่างๆที่กำกับและก็ดูแลในเรื่องของวินัยการเงินนะฮะตัวนี้ที่จะเกิดขึ้นสำหรับประเทศไทยนะครับผมขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขครับสวัสดีครับ